ญาตขอบคุณนิดนึงนะคะขอบคุณเจ้าภาพนะจ๊ะงานนี้วันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น พัฒนาชุมชนนะคะพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะโดยท่านผอ.เก๋นะคะ ติดต่อทีมงานติดต่อคุณนิวมานะคะขอเสียงปรบมือให้ผอ.เก๋และชุมชนพัฒนาชุมชนด้วยจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ แล้วก็พ่อแม่อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปอุดหนุน สินค้าโอท็อปนะคะ ทั้ง 20 ชุมชนนะคะโอ้โหน่าจะมีแต่ของน่าทานมีแต่ของใช้สอยดีๆทั้งนั้นเลยอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะอุดหนุนของโอท็อปกันนะคะ และเดี๋ยวก็จะมีงานที่ อนุสาวรีย์นะคะดอนเจดีด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าโอท็อปได้นะจ๊ะไปเดินชมเดินดูขอบคุณผอ.เก๋มากๆนะจ๊ะขอบคุณค่ะ พวกเราตบมือให้พัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ โอเคจ้าขยับจังหวะขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่ชะไหน ใจยังไม่จำว่ารักทำขอบคุณค่ะ ให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี ขอบคุณค่ะ มีทุกเวลา อยากมี รักใจเหมือนพระรามสู้ ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ ข้างบนจ๋าโบกไม้โบกมือกันได้นะคะ อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมข้างใคร แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ที่ช่วยหนูร้องกันนะคะ หลายบทเพลงแล้วที่ช่วยกันร้องนะคะ